ทางแม่ทางแม่น้ำแม่
ผู้ทางทางไปน้ำ ถือปืนให้ได้ถือปืนให้ได้
ถือไปเลย ปะโลดปืน ปืนประมาณฮะ
พอตัวโอ้ยบ่ห้อยมันน้ำห้อยดอกนี่ บ่น้ำก้นได้ ไป ยาวๆเลย โอ้มันขนาดทุกคนเลย สงสัยคลิปนี้สิได้รัดคิวไว้จัก บ่ทันบ่ไกลบ่ไกลลงเทละสองเลย หามก็หามทางหลังบ่ได้
หามทางหน้าแหละเจ้าไง
บ่ได้ เอา มา
ยศสต็อป
เดี๋ยวเปลี่ยนทีมงานหามก่อน เอาบ่ทำแล้วไปสิเปลี่ยนทางหน้าแต่ก็ขอบใจทุกคนที่เข้าใจนะการหาอยู่หากินมันต้องเป็นทีมงาน มันจึงได้
เฮ็ดนี่คือเจ็บบานเลยแหละมึงดูมึงดูมึงดูเฮ็ดนี่คือเจ็บบานเลยแหละโอ้ย
คือจะได้
เออ ต้องบริคือเลย เฮ็ดซีนาอีกพร้อมเนาะ ไม่น้อยไม่ใหญ่ขวาง ไม่ขวางให้มันลอยอยู่ ให้มันยังบ่มอด
คนละอันสองอัน
โอ้มาคนนี้ร้ายเลย
ตกไปจากในยืนไปก่อน
เพื่อที่มาฮอดเต็มแล้ว พอแล้วได้เขาบ่ได้ก่อนเนาะ นี่ใหม่กับแกนเห็นเป็นไม้ขูด
โอ้ ทีมงานคึกคักขนาดบุบบับบุบบับ
รถใช่กับไฟ หากับไฟกันเสื้อเฟิง
อันขั้วหมูนี่บ่คือตอนขั้วไก่เนาะ
คือได้
บ่คือเนาะ
มีกิรีอยู่เนาะจังนั้นน่ะ
ขั้วหมู
โอ้ โอ้
ได้เฮ็ดยังเฮ็ดปวกบ่
ทางนี้รายงานทางบ้านแล้วเนาะ
รายงานแล้ว
เออ ทางบ้านได้เฮ็ดบ่
ได้เฮ็ดครับ
โอ้โละทีมโละเตะถ้ากินหมูเด้อบ่
ถ้ากินหมูจังน้อยประมาณ 2-3 โมงนี่ก็บางเทื่อก็ฮอดแล้ว
เออบางเทื่อ2 โมงนั่นแหละ บอกไปนี่แหละ
โอ้
มือเมื่อเด้
รายงานตลอด
ครูชุดเด้
โอ้
ได้บ่ได้ก็แม่นโทรบอก
ต้องโทรบอกก่อน
วัดเมื่อแล้วมาแล้วเนาะ
ให้เขาเกี่ยมท้า อาบน้ำอาบในทา
อาบน้ำทาแป้งทาแล้วเด้อ คักเลยนะ บ่ไก่ได้ใช้โทษแล้วบ่ บ่ไก่
7-8 โมงพุ่นละ
ไว้นะ
โทษแล้ว
เขาหูจะได้บ่เกินวันอาทิตย์
ทางนี้ได้จะบ่ได้โทษบ่
บ่ได้
เห็นหน้ายังว่าฮอดรถเนาะ
บ่เคยโทรมาบ้านเนาะข่อย
เล่ โอ้มานเนาะมื้อนี้รอบนี้มานอยู่เนาะ
พอได้
พอได้กิน
เขาคาเนาะคันแม่นบ่อยู่เนาะ
โอ้ใช่คือกระโตงมาอยู่ดอก
อันนี้มันไปซ่าเนาะเขาคาเนาะ
บ่แม่นมันอยู่ใช่ช่วยนะมันอยู่มันจะบังนะแต่บ่มันอยู่มันบ่ได้บังมันบังอยู่แต่พี่มันบังแบบนี้นี่เป็น
บังทางหน้ามัน
บังทางหน้ามงกลางนี่ยิ่งบุกไปใส่
เจ้าเมืองโตนี่รอสมอยอยู่
แบบสั้นนี่โทรศัพท์
ฮะทางนั้นก็กำลังดังไฟ ทางพี่ก็นึ่งข้าวเลยได้หมูแล้วกัน โอ้แต่ว่า ตอนนี้ยังอิ่มอยู่
สองคนห้ามบอกเนาะ
จนเบกเชื่อนอนไปนอนแม่
มัน
มีลูกมันแม่ใหญ่มันห้ามบอกเลยอันใดตัวนะฮะ
แต่แม่มัน
จัดไปตัวที่สอง
สามตัวนี่
มามือแรกก็ได้ยิงรถเนาะ
มันจะมันแต่มือตะบิดแล้วเนาะบอสเนาะ เขาแหกตะบิดเลย
โอ้คันได้ลูกใหญ่ลงแต่มื้อนั้นแล้ว
ได้แล้ว
ได้ลูกน้อยนี่
ไปออกก่อน
ไปไม่คุณ
นี่
นี่เรายิงเขาพละเขาหันช็อตพละยังไปได้อีกเนาะพอมันออกทางขวางนี่แหละลูก
บัวมาได้ขุดไว้กว่า
โอ้บ่ได้แล้วคุณจะไผ
มาแล้วออกแล้วไปไปเจ๊แป้งโคตรแล้วก็มันบอกเลย
โอ้หลายคนขาเนาะ
นี่อาบวงอ่ะ
เอาเขากดกูจัก
นี่มานี่ลองแพ้เอาเลยออกโคก
นี่บ่
บวงอยู่พี่ไปมายังบ่ได้เผานะครับ
ปีนดูปีนดูตรงนั้นเด้อ
ปีนมัน
ขายบ่หมูเขาเถอะ
ค่อยไปนำเขา เขาบ่ได้ขาย
เขาบ่ได้กินไปเลย
เขามีแต่ขาย
มีแต่กินไส้มัน
กินไส้ จะบ่ได้กินหมู
3 ล้านเนาะหมูตัวนั้น
2 ล้าน 5 หมู แต่ว่าหมูสามซอกอยู่ หมูแบบมันจะเทกะเลงอยู่นะ หมูเขาบอกเขาห้ามบ่ได้ดอก หมูอ้วนนะ
หมูยาว หมูจอย
เออ หมูจอย ก็ลองหมูมันซ้ำมันลองหมูดู
บ้านเฮานะ 4 ล้าน
คั่วแล้ว แล้วก็เป็นชิ้นสดเด้อทุกคนในรอบนี้
จวด
หากระสอบเตรียมท่า
เขาคั่วออกแล้วเอาไปเลย มันจะทันกัน
เออ เขามากแล้วเอาไปแล้วได้ มันจากมือหัน
โอ้ย ทางผู้เตรียมปั่นชิ้นแห้งแล้วทุกคนเอ้ย
โอ้ย ตะกอดได้ มอนได้ กวยปืนก็ตะกอดได้ จ้าเด้อ จ้าเด้อ
ปั่นเด้อ ปั่นเด้อ
ปั่นโลด เอามันไม่ได้อะไรตกลง บ่ ข้อยสิเป็นผู้เลือก ข้อยสิเลือกให้ชิ้นยาวๆ ตัวสั้นนั่นต่างหาก แล้วผู้ปั่นต่างหากไป ข้อยสิเลือกชิ้นยาว
เฮาเดียวก็เฮาสิเลือกตัวสั้นเลือกตัวยาวคือกัน
เลือกตัวสั้นตัวยาวเนาะ
เออ แล้วก็เฮ็ดเป็นมัด แล้วก็เฮ็ดเป็นกอง
เลือกไว้ตัวยาว ไว้ตัวยาว
เลือกตัวยาวกองไว้ต่างหาก สั้นกองต่างหากเนาะ
เออ เฮ็ดนั่นน่ะก่อนก็ได้
หมูพ่อถึงลูกหวาน ลูกหวานเขานี่
เออ หมู ลูกหวานเขาแกงพอจะเป็นนะ
เขาเฮ็ดอะ ตึงอะ
ตลอดกับใส่นี่เนาะ
แผนกขี่เด้
ผู้อยู่เมือแล้วเด้ เขาเมือแล้วเด้
บ่ไผเฮ็ดก็บ่คัก
คักแล้วนะ เขาเฮ็ดเนาะ
ตาหนวด ใช้ขี้หมาดนั่นแหละเลย ว่า
จำบ่ได้กินหมูแล้วบ่
จำบ่ได้กินหมูเลย
บ่ให้ได้กินปลาร้ามันได้ จำบ่ได้กินปลาร้ามันบ่ได้กินหมูได้รอบนี้
ปลาร้ามันถือว่าบ่ให้เบิดดอก จงให้ดอกอันนั้น หัวที่เหี้ยบ่ย่างแล้วเบิดแล้ว
ตัวนี้เอาแนวละสองเนาะ
แนวละสาม
สอง สองบ่ได้
เออ แนวละสองเอา
สามบ่
แนวละหนึ่งเอา
สอง สองได้ สอง
ได้บ่
สอง
สอง
เป็นไงยังบ่คิดอยากบ่ โอ้ มื้อเช้านี้ยัดมาเต็มแล้วเนาะ
เต็มสติงแล้วมื้อเช้านี่นะ
เออ มื้อเช้านี่ก็บ่แม่นว่าของบ่ดีเนาะ
โอ้ ของแซ่บมื้อเช้านี่ก็ได้
ถือว่าหายากส่ำหมูพุ้นเด้
มารอบนี้สุดยอดเลยคนนี้ คักอีหลี
สองโต สามไก่
รอบหน้านี่แม่นโทรศัพท์เบาไก่ดังคู่มื้อ
อยากได้ยินคู่มื้อพุ้นแหล้วเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวบ่ไก่บ่ไปนำบ่ โอ้ ไปบ่ จะไปลองมึงอยู่ บ่เคยไป
ย่านแต่เพิ่นบ่ชวนเนาะ
ย่านแต่เพิ่นบ่ชวนบัดนี้
พูดนำผู้นั้นยังปั่นซี้นแห้ง อันนี้เนี่ยของเบาไก่แล้วทุกคนเลยนี่ของนายพรานเด้
ผ่านก็ได้มือวันนอน
นอนจื้อแล้วของนายพรานกัน
ไว้ทางไว้ก็ได้พอดีอัน
พอดีทิมมัดซีนเลยคันไว้ทางหัว เอาไหม
โอ้ย
เพราะมันถึงมันแสบคอ
มันได้ตัวนี้ได้
ตัวนี้มันกว่าตัวมันบอกไก่ได้เนาะ พอดีแซ่บ
โอ้โหแต่เผาหมดแล้ว
ชิมมึงนะ
แซ่บเขาบอกเลย
สวยใหญ่โพด ยัง
ข้าวเย็น
เอาฝามันไปปูหัน มันหอนป่ะ
ยกไปเลย
เอาซีนก้อนบานนี่
ได้ก็ชอบ แห้ง ส่วนนี้เป็นซีนตัวแห้งเนาะซีนหมูป่าตัวแห้งนะ คุยได้ถุงยางหนึงหนาจะอยู่เกือบโล
ใช่ไม่ได้ห่อถุงยาง
อันนี้ก็ถุงยางอันนี้นะ
ได้แล้วครับ
มัดไว้กับถุงยางนึงนะ
มาเลือกเอาไหม
แต่เขาจะมาเอาตัวเปียกมาเฮ็ด ตำแหละพูดตัวเปียกต่อคน
ดีนี่ ตัวได้ก็ซ้ำกันทันแล้ว
เอามันเนียนกับมันแล้ว
เดี๋ยวปั่นกันแล้วพอยังไม่ได้พูดถึงงานเข่าเลย
ยังอีกสองคนเนาะ
ปั่นมาอีก
อ่ะทุกคนนี่ก็ กำลังปั้นพูด สิ้นสด
ผู้ปิ้งเด้อตัวใช่กินเกมแต่มัน
ฮะ คืนละ50,000คืนละกระจ้างเขาไปนอนน้ำเมียได้เลย
เกมมันก็ขึ้นผู้บอกเขา โตได้หวะอยากได้ อยากได้
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยแล้วเอา
มันมาบ่อีกเนาะ
ให้มันมาบ่ให้มันเลือก เอามาเอาเด้อ
เอาซีนเอาซีน
นี่ของอย่างเนาะ
เลือกเอารถ ไปกลับบ้านบ้านนี้
เลือกเอาอย่าได้ตัวใดก็ เลือกเอา
จับตัวนึงบ่พอเอาสอง
เอาแล้วแล้วบ่เอาแล้วแล้วบ่
เอาทำ
นี่คอยเอาต่อมอนี่นะ มอสุกนี่เดี๋ยวป้องจะรถ
เรียบร้อย
เอารถใกล้นั่น คอยเป็นปั้นไปก่อนเด้อ
เป็นได้ยอมรับอยู่
กระเมอนี่ไปติดนี่ก็ซ้ำกันปั๊บ
ได้ค่อย
ได้ประมาณ เกือบ3 โล
ใส่ทองอย่าง
14พูด นะพอได้กินทุกคนนะ
ได้กินแล้ว
สองโตได้นี่นะ กันโตเดียวเสร็จแล้ว น้อยโพด
เอาตื่นมากันยังว่าเม่นเลยบ่ได้อีก
เอารถเอาหลายๆของเขาได้ ເອົາເລີຍ ເອົາໂລດ.
ນ້ຳມັນມັນໄດ້ ມັນວ່າງມັນກ່ອນ.
ເອົາໄກ່ມາສຸກດອກ ໂອ້ ຊິເອົາຕົວນີ້ກໍ
ເພິ່ນບໍ່ເລີກຍັງລົງມາ.
ຍອດ ເມື່ອນີ້ເມຍຍ່ອງແລ້ວເນາະ.
ແນ່ນອນ.
ຮຽບຮ້ອຍ ເຮັດວຽກຮຽບຮ້ອຍມື້ແລງ ຫຼາຍມື້ລະ ໄດ້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນອີກ ທັງແຫ້ງທັງປຽກ.
ເອົາແມ່ເຈມ.
ຖືວ່າຄຸ້ມຄ່າໂຕນີ້ ທຸກຄົນເລີຍ.
ໄດ້ສອງໂຕ ຖືວ່າຄຸ້ມຢູ່ໄດ໋.
ຄົນຫຼາຍກໍແຕ່ວ່າເຮົາໄດ້ຫຼາຍເດ້ ສອງໂຕ.
ກໍບໍ່ໄດ້ສາມເນາະ.
ກໍບໍ່ໄດ້ສາມ.
ໃສ່ໃສ່ ຈິງບໍ່ ໜັງເຊີງແຮມນີ້ຮະ ປະມານນັ້ນນະ ຈິງມາແນ່ ໜັງເຊີງແຮມຍຳ.
ນີ້ ອັນນີ້ຜູ້ໄດ້ແລ້ວ ອັນນີ້ເພິ່ນລື່ນແລ້ວ ອັນນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ເພິ່ນລື່ນສີ່ຕີນກັບຂ້າງມັນຊື່ໆເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາຮອດຫົວຊ້ຳ.
ບັດນີ້ກໍຊິໄດ້ຄູ່ພາຄູ່ແພ້ແລ້ວບັດນີ້.
ບໍ່ໄກ່ກໍໄດ້ແຕ່ຂ້າງກັບກະດານຫົວ.
11 ໂມງເຄິ່ງເລີຍ. ໄດ້ກະດານມັນມາອີກ.
ໄປແລ້ວນະ ກິນເຂົ້າກ່ອນເດີນທາງກັບທຸກຄົນເອີຍ.
ພາກພູມໃຈນຳ.
ໄດ້ຂອງແຊບເນາະ.
ມາໄດ້ ເອົາໜຶ່ງເຮັດໄດ້ບໍ່ເຈມ?
ມາ ໝູຕົວນີ້ແຊບກວ່າຕົວທຳອິດ ມັນມັນເນາະ.
ພໍດີຖືເອົາ
ແຊບໝົດ ແຕ່ມັນ
ເອົາມາ ຄຳບອນເຮັດວຽກມັນມາປິມັນເລີຍເອົາລົງ.
ນີ້ຄືໄປ ລອບໄປລອບສອງອີກບໍ່?
ໄປໂຫຼດເດ້ ບັດນີ້ກໍໄປເອົາ ໄປຢາມມັນ.
ໄປຢາມ ຊິໄປໃສ?
ເຮັດສຳພາດເຮົານະແມ່ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ກິນບ້າ
ໄປນະ
ມາໄໝ
ກິນເລີຍ
ຄືບໍ່ກິນ?
ແບ່ງອອກມາແມ່ນບໍ່ລົມກັນ ຊ້ຳກະຕ່າຍຕົວໜຶ່ງແລ້ວ.
ຂຶ້ນໄປນຳ ຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນໄປ
ຂະຫຍາຍວົງຂຶ້ນອີກ.
ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ.
ຕາມສະບາຍ.
ແບບນີ້ເຂົ້າຢູ່ດອກບໍ່?
ເຂົ້າຢູ່ແບບ
ມາ ມາ
ບໍ່ທັນຊິງໝູເດ້. ໂອ້ຍ ເບິ່ງໃຫ້ນ້ອງກິນນະ.
ເອີ້ນໝູມາກໍຍັງຂວາງໄວ້ຢູ່ຂ້າງນອກນີ້.
ເບິ່ງໃຫ້ນ້ອງກິນ
ແບບຢູ່ພາສາແມ່ນກູລູກກູດຽວແລ້ວເນາະ. ໝົກນັ້ນເລີຍຕັ້ງໄວ້ແລ້ວກໍນັ່ງຍັງໂຍຢູ່. ມາລູກຫຼານເລີຍ.
ແຕ່ວ່າໜໍ່ໄມ້ບໍ່ເຫັນໝົກເນາະ.
ຂາຂວາງໄວ້ຢູ່ ຍັງເອີ້ນໝູເນາະ.
ໜຶ່ງເຮັດຄັກ ພາມາຫຼາຍ.
ໂອ້ຍ ຊ້ຳກະຕ່າຍຕົວໜຶ່ງລະພວກເຮົາ.
ມາ ມາເລີຍ.
ຈ້າ ຈ້າລະ ເບຍກະຈາຍ ອູຊ່ວຍ
ແນ່
ເຮົາເບິ່ງຊື່ກໍຍັງອີ່ມແລ້ວນີ້.
ແລ້ວວ່າກິນໂລດເດີ ກິນໂລດ.
ເອົາໄປວ່າມາແລ້ວມັນເລີຍແຕະແລ້ວບັດ.
ເປັນແນວໃໝ່ເນາະ.
ພໍດີ
ລືມໄກ່ນະແພງເນາະ.
ໄດ້ໝູຫຼືໄກ່ບໍ່? ຄຳບໍ່ບອກນີ້ລາວລືມເດ້ບັດນີ້ ເບິ່ງນະ ເງືອບໆ ລາວລືມແລ້ວໄກ່.
ບາດຢາກງອກກ່ອນ.
เราไปเฮ็ดไม้กางเขนอยู่ในหันเนาะ
ຊົງໄຜຍັງບໍ່ມາຢູ່ນະ ຊົງເສື້ອໃຜເສື້ອເສືອ.
ໂອ້ຍ ຂອງເຮົາລືມເລີຍເດ້ຮະ.
ເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງທີ່ຈະເດີນທາງກັບບ້ານແລ້ວ ຖືວ່າລອບນີ້ໝານຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ. ໄປ ດຽວເດີນທາງກັບນຳກັນ.
ເອົານະ ນະ ເຊື່ອງນະ.
ໄປ ໄປ.
ໂອ້ຍ ຫຼາຍຢູ່ໝໍນີ້ກໍ
ເກັບເຄື່ອງເກັບຫຍັງ.
ມື້ອື່ນ ມື້ຮືກໍມາແລ້ວແຫຼະ.
ວັນຈັນເນາະ ປະມານວັນຈັນເນາະ.
ຮະ?
ອັນນີ້ບໍ່ ອັນຄັນບໍ່ໄດ້ກິນໝູ ກິນອັນນີ້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນໝູນະ. ເບິ່ງຊິມແດ່ ຈັກໜ່ອຍບໍ່ໄດ້ກິນໝູນະ.
ອ້າວ ໄດ້ເຮີ້ຍ.
ກິນໝູແລ້ວເດີບັດນີ້. ໄປທຸກຄົນ ບັດນີ້ເດີນທາງກັບນະ.
ເຮີ້ຍ ຕົວມີຢາປາລາຮະ.
ຖືວ່າໃຜກໍຖາມຫາແຕ່ຢາ. ຮອບນີ້ໂຊເລີຍ ໄດ້ໝູສອງໂຕ.
ໂຊຫຼາຍ
ເບິ່ງຜູ້ບ່ອນຄົວໝູນີ້ ຢູ່ຈຸດນີ້ນີ້ສາມສີ່ເລີຍເດ້ເນາະ ໝູນີ້.
ສີ່ໂຕ.
ໂອ້ ໝານຂະໜາດຈຸດນີ້
ສີ່ໂຕ
ຖືກບ່ອນແລ້ວ
ຖືວ່າແຈ່ມ.
ມາສະດວກສະບາຍ ບ່ອນນີ້ໃກ້ນ້ຳໃກ້ຫຍັງຍາມນີ້ນະ.
ມັນກໍບໍ່ກໍຮ້ອນແລ້ວເນາະ ຂຶ້ນມາແຮງ.
ຮອບໜ້າຕ້ອງເອົາກະຕຸກອັນນັ້ນມານຳ ກະຕຸກໃຫຍ່ ລຸ້ນກົດປີດ.
ໄດ້ໝູສອງໂຕເລີຍ. ອໍ ໂຕໝານນະເດ້ນີ້. ອໍ ໂຕ ແບກມາແຕ່ໃສນີ້ຮະ?
ຮະ?
ຢູ່ໃນດອນນີ້ບໍ່? ສອງໂຕໂລດ. ຖືກແຫ້ວບໍ່?
ແຫ້ວ.
ອໍ ຮະ? ຂາຍບໍ່ໃນໂຕ ໂຕເທົ່າໃດນີ້ຮະ?
ເພາະວ່າຢາກໄດ້ສອງໂຕນີ້ 2 ລ້ານ 2 ພຸ້ນ.
ໂອ້ 2 ລ້ານ 2 ໂຕ ເມື່ອວານນີ້ສາມສອກໜຶ່ງ ໄດ້ແຕ່ 2 ລ້ານ 8.
ເອົາ ເດີນທາງມາຮອດຫ້ວຍບາດນີ້.
ໃຫ້ບ່າວບອນ.
ແຫ້ງແລ້ວນ້ຳ ມາຕົວນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ແຫ້ງຄັກ ນີ້ແຫ້ງແນ່ແລ້ວ ຄືວ່າແຫ້ງລົງຫຼາຍແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ເອົາລົງເດີ ຄັນນັ້ນເດີ ບອກ
ບໍ່ຟ້າວ ຟ້າວ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ຈອດ ຈອດ ຈອດ.
ໄປບໍ່ໄດ້ ໄປບໍ່ໄດ້.
ຈອດກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ ລົງ ລົງບໍ່ໄດ້ເດີ.
ທຳໄດ້ແຊະໄດ້ເລີຍ 5 ໂລເນາະ.
ປືນບໍ່ຍັງ
ໜາມັນນາ ປືນໃສ່ໜາ.
ເອີຍ ບໍ່ເຫັນຫຍັງ
บ่ต้องไปเห็นยัง
เพิ่นกำลังขนเครื่องขนของข้ามนะ อย่าว่าหามเอารถ หามเอาก็ได้เนาะ
หามเอา
หามเอาเบิ่ง คันหามผ่านและคันนะหามเลย บ่ต้องอัดก็ได้ ลองเบิ่งก่อนคัน แต่ว่าคันนี้อัดก่อน
จมมันมือ เพิ่นก็ใช้รถก็บ่ได้บอก
ไปเลยนะ ไปแนบๆ แล้วนะ หมอเดี๋ยวมันก็เอาจริงเอาจังกันเลย
หมอนี่เอาจริงเอาจัง บ่ตามมันรอกเขาสิได้เพียงเนาะ
เป็นอะไร น้ำเข้ากระบิ้วบ่
เข้าแล้ว
น้ำเข้าแล้วเนาะ โอ้ เอาบ่ได้หามบ่
หามแล้ว หามสองคน
หามสองคนบ่แพ้มัน
มันบ่แพ้ ล้ม
ล้ม
นอนไปเลย
ปอโต รถล้มเลย บ่ หามแพ้
สอดไม้หามเอา
สอดหามในนี้เด้
โอ้ หามเซน
มันบ่แพ้มันเด้ มันเงงบัดนี้
แม่นเลย แม่นเลย
รถคันนั้นนะ
คันนั้นหลายคน ไม่ยิงเขาเด้นั่นลุมใช่
เขาวิทย์คันนั้นเขาไปปะ
บ่แล้ว
เขาทันมา
เขาทันมา
หามตัวนี้ก่อน
โอ้ ทีมงานขึ้นก่อนมานเลยเด้เนาะ แจ้งข่าวมาเลย
โอ้ น็อกตัวนี้เรียบร้อยเลยนะ
น็อกแก้ไขบ่ตกเลยเด้
เดี๋ยวเอารถไถข้ามก่อน เฮาก็พาเมือ
บ่คันนะ